และตัวต่อไปครับเป็นอีกหนึ่งเซ็นเซอร์อัจฉริยะเราให้ชื่อเขาว่าเป็น Touch Switch Sensor ครับ หน้าตาเขาดูจิ้มลิ้มแบบนี้ครับ เห็นนิ้วรูปสัญลักษณ์นิ้วไหมครับ เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าแตะนะครับ เห็นไหมครับนิ้วแตะนะครับ และเห็นจุดไหมครับ มันเป็นจุด Standby Light เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ Touch Switch ตัวนี้ข้อดีคือสามารถหรี่ไฟได้ แตะหนึ่งครั้งค่อยๆติด แตะหนึ่งครั้งค่อยๆดับครับ และมีซ็อกเก็ตหน้าตาแบบนี้ครับ ให้คุณติดลอยก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ฝังจะสวยกว่านะครับ มีปีกเพื่อฝังเก็บเรียบร้อยเลยนะครับ diameter ประมาณเซนกว่า และรุ่นนี้ครับจะเห็นว่าสายเขามีแค่นี้ นั่นหมายถึงเขาเป็นเซ็นเซอร์รุ่นที่เราเรียกว่าคุมหม้อแปลงครับ เสียบเข้าไปข้างๆหม้อแปลง ข้อดีก็คือเดินสายน้อยนะครับ ใช้หม้อแปลงตัวเดียวพอ ในกรณีที่เราใช้จุดไฟไม่เยอะ และใช้หม้อแปลงตัวเดียวนะครับ สามารถติดตั้งได้ง่ายกว่าเซ็นเซอร์ที่คุมระหว่างหลอดและหม้อแปลง และที่สำคัญถ้าคุณมีตู้หลาย ๆ ใบก็ตามแล้วตัวหม้อแปลงเองไม่ได้แพงมากจับต้องได้ คุณสามารถที่จะใช้หม้อแปลงหลาย ๆ ลูกกับตู้หนึ่งตัวหม้อแปลงหนึ่งลูกได้ทำให้คุณทำงานง่าย service ง่ายนะครับ แต่ไม่มีผิดไม่มีถูกครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะ save หม้อแปลงโดยที่คุณเอาเซ็นเซอร์ต่อระหว่างหม้อแปลงกับหลอด ก็ใช้หม้อแปลงลูกเดียวแล้วต่อหลาย ๆ เซ็นเซอร์ก็ได้นะครับ เอาละผมจะมารีวิวนะครับ การใช้เซ็นเซอร์ต่อคุมหม้อแปลงง่ายๆแบบนี้ครับ เสียบเข้าไปที่ด้านข้างของหม้อแปลงอัจฉริยะของ Future Tech Future Lighting ครับ เสียบเข้าไปแค่นี้ครับ ดูนะครับปึ๊บ นี่ก็คือเซ็นเซอร์คุมหม้อแปลงแล้วนะครับ ไฟไม่ผ่านตัวเซ็นเซอร์ครับทำให้เซ็นเซอร์ใช้งานได้ยาวนาน แต่เห็นไหมครับ มี Standby Light สีน้ำเงินแบบนี้ครับ บ่งบอกว่านี่คือสวิตช์และดูนะครับ จากเดิมเราต่อเซ็นเซอร์คุมหลอด หมายถึงว่าเอาหลอดมาวาง เอาเซ็นเซอร์มาคุมตรงนี้ แต่เปลี่ยนใหม่ครับ เราคุมหม้อแปลงนะครับ เสร็จแล้วเราเอาไฟเสียบตรงเข้าไปที่หม้อแปลงได้เลยครับปึ๊บ เรียบร้อยแล้วครับ แล้วคุณดูนะครับ นี่คือ touch switch อัจฉริยะตัวหนึ่ง เชื่อไหมครับว่าหลักร้อย หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ แตะครับ ไฟค่อยๆติดครับ แตะครับ ไฟค่อยๆดับนะครับ ค่อยๆติด ค่อยๆดับ และความอัจฉริยะของมันครับ คือแตะค้างครับ สามารถหรี่ไฟได้ เห็นไหมครับ แตะค้างแค่ไหนหรี่แค่นั้นครับ วนกลับไปครับ อ่า อยากให้สว่าง และที่สำคัญครับ มันจำแสงเดิมนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปดับไฟในวงจรมันดูนะครับ ผมดำ dim แตะดับครับ แตะอีกทีหนึ่งจำแสงเดิมครับ และนี่คือความอัจฉริยะของเซ็นเซอร์มีสาย ที่เราเรียกว่า Touch Switch Sensor ที่มีไฟ Standby Light และสามารถหรี่ไฟได้จำแสงเดิมแบบนี้ครับ หน้าตาดูดีมากๆ